โอเคนี่เป็นหนึ่งในที่ผมจะต้องนำ ให้กับเด็กในวันนี้ ต้องการให้คณาจารย์ทุกท่านได้กรุณารับทราบตรงนี้เพื่อให้มันอยู่ในร่องเดียวกันโอเคนะต่อมาวิธีที่สองครับท่าน แบมือไว้ธรรมดาเนี่ยครับอย่างนี้ก็ได้ตั้งมือไว้ที่เสือผมใช้เวลาประมาณ5 นาทีครับนั่นๆยกแค่นี้ผมแค่บอกมือท่านอยู่นิ่งๆนะครับท่านอยู่ในท่า static ผมจะเป็น dynamic โอเคนะ พลังงานนี่ก็คือ พลังงานตัวนี้เรียกว่าพลังงานศักย์ potential energy นะฮะคือผมมีอยู่แล้ว เพราะเวลาผมจะปล่อยปุ๊บผมต้องเป็น dynamic ส่วนทางท่านมีอยู่แล้ว potential energy โอเคนะแค่นี้เองครับท่านนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้โอเคครับ นิ่งๆไว้ครับ ผมแค่นี้เอง แล้วท่านจะรู้สึกได้ เท็จประการใด อยู่ที่ตัวท่านเป็นสำคัญ confirm อยู่ที่ตัวท่านรู้ผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมรู้เรื่องอธิบายพลังงานสองอย่าง dynamic กับ static หรือ potential กับ potential กับ kinetic ครับ แต่ผมจะเรียกว่าค่าคงที่นะ แต่ทั้งหมดผมเรียกว่าพลังงานบริสุทธิ์ เวลามัน move ปุ๊บมันจะวูบวาบวูบวาบครับ นี่คือเหลือเชื่อมาก สิ่งนี้นะฮะเรียกว่าพระธรรม พระพุทธพระธรรม เข้าถึงพระธรรม ก็คือเข้าถึงตัวเราเอง นำเอาพลังแห่งพระธรรมเนี่ยมาใช้ได้รักษาตัวเองครับและรักษาผู้อื่นได้แน่นอนนะครับ สิ่งนี้ผมค้นพบมาตั้งแต่ปีวันที่1 มกราคมปี37ผมทำมาตลอดในส่วนตัวผม นะทำงานผ่านสื่อทุกวันนี้เป็นที่รู้กันว่า TikTok Face และ YouTube ด้วย โอเคนะ อย่าสนใจอย่างอื่นครับท่านขอร้องนิดนึงครับ ผมใช้เวลาไม่ถึงเนี่ยนะตาไปแล้ว ก็เข้าใจเราห่วงงานเนาะ ไหวไหมครับรับสุขผมเข้าใจว่าห่วงงานครับ ถึงขอเวลาท่าน โอเคไหมครับรู้พอได้ไหมครับเอาล่ะแค่นี้ก็จะพอครับทางฝั่งผมผมจะรู้เลยฝ่ามือผมมันจะ action reaction ทันที โอเคนะเอาล่ะทีนี้ผมถามเหมือนเดิมครับท่านโอเคมาแบบ relax ได้เลยครับคนไหนที่มันจะ flow ฮะ เอาล่ะถามว่ารู้สึกอะไรไหมครับ
มือเย็นๆ
มือเย็นๆไม่รู้สึก
อ่ะ แถวสุดท้ายครับ
รู้สึกไหมครับ เหนื่อย
พระอาจารย์ท่านทำอะไรครับ
เมื่อย
ไม่รู้สึกครับ
ไม่รู้สึก
แถวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราโก้
มีเย็นๆท่านเดียวโอเคครับ
ให้นักเรียนแถวสุดท้ายนะครับตั้งแต่
นี่คือตัว วูบวาบมีไหมครับวูบวาบวูบวาบ
ตรงนี้นะครับ
วูบวาบ วูบวาบวูบวาบ
เนาะตรงนี้นะครับ
วูบวาบวูบวาบวูบวาบแปลว่าต่อตรงดีที่สุดนะครับอนุกรมดีที่สุดนะครับไม่เป็นไรโอเคหยุดแค่นี้ท่านจะได้ไปทำงานต่อ
เดิน ลุกขึ้นแถวสุดท้าย แถวนี้
ผมต้องขอร้องให้ท่านช่วยด้วยนะวันนี้ผมจะตั้งวงเด็กสัก2 วงหรือ3 วง
เห็นไหมตรงนั้นจะมี
โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับผม
เอาจะลองมีคุณครูมีสองท่านนะครับ
โอเค
จบ